อันนี้คือสภาพรถ วีออส เดิมๆนะครับ เดิมๆ Gen สาม เลยนะครับ ล้อแม็กเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงให้เป็นสภาพนี้นะครับผมนี่นะครับ แปลงออกมาสวยขนาดนี้นะครับ ก็ไปดูนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นงานไทยนะครับ พร้อมยาง พร้อมสปริงโหลดนะครับ นี่ก็เป็นสปริงของไทยนะครับ วาย เอส เอส นะครับ ยางแม็กซิสของไทยนะครับ นี่นะครับ ระยะสปริงนะครับ เวลาใส่แล้วก็สวยประมาณนี้นะครับ ผมนี่ครับทำการถ่วงให้ด้วยนะครับ ถ่วงล้อนะครับ ทางร้านเรามีบริการใส่ถ่วงแบบครบๆเลยนะครับ อันนี้ก็ เริ่มใส่สปริงเข้าไปแล้ว ทุกท่านจะเห็นขดลวดแดงๆนะครับ แดงนี่นะครับ แล้วก็นี่คือทรงของรถนะครับ ก็จะออกมาสวยประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ ยางนี่ใช้เป็นแก้มเตี้ยนะครับ สองศูนย์ห้า สี่สิบ นะครับ ส่วนล้อเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็โหลดสปริงลงมา หนึ่งจุดห้า นะครับ ทุกอย่างเป็นของไทยหมดนะครับ ล้อยางแล้วก็สปริงของไทยหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดู detail เป็นวิดีโอรอบๆคันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆติดตามชมได้นะครับ ทางวิดีโอนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ วี ไอ พี สไตล์นะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม Toyota Vios นะครับผมก็คันนี้นะครับ ซื้อเป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ เป็นลาย วี ไอ พี นะครับ สวยๆเลยนะ นี่นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วกว้างแปดออฟสามสิบห้านะครับ สวยมากนะครับ ล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ รัดด้วยยาง Maxxis iPro สองศูนย์ห้า สี่สิบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็โหลดด้วยสปริงโหลด วาย เอส เอส นะครับ ลง หนึ่งจุดห้า นะครับ รถมาเดิมๆนะครับ ขากลับจบสวยเลยนะครับ นี่นะครับ รีวิวรอบคันนะครับ รีวิวรอบคันให้นะครับ สำหรับ Toyota Vios Gen สาม นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้จบด้วยงบ สองหมื่น บาทครับ ล้อใหม่ ยางใหม่ พร้อมโหลดสปริง วาย เอส เอส ครับ ล้อไทยครับผม ยางไทยครับ สปริงก็ของไทยครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากติดตามมันด้วยครับผม ใครที่ชอบล้อแม็กยางรถเก๋งนะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับผม ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินครับผม งามๆครับ ล้อยางทรงครับ สวยแน่นอน โอเคครับ